หน่วยที่ 11 การบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ตามระยะเวลา กำหนดรายการตรวจสอบระยะรถจักรยานยนต์ทั่วไปที่ควรทราบ วิธีการอ่านตารางการบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ 1. ตรวจสอบระยะการใช้งานของรถจักรยานยนต์ โดยอ่านจากหน้าปัดเรือนไมล์เพื่อจะได้ทราบว่าต้องตรวจสอบรายการใดบ้าง 2. ตัวอย่างเช่น เมื่อใช้รถจักรยานยนต์คาวาซากิไปเป็นระยะทางประมาณ 800 กิโลเมตร การตรวจสอบจะเริ่มจากการดูที่ระยะทางอ่านจากหน้าปัดเรือนไมล์ที่ 800 กิโลเมตร และอ่านจากด้านบนลงสู่ด้านล่างตามทิศทางของลูกศร 3. เมื่ออ่านค่าตามลูกศรจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง ถ้าพบว่ามีวงกลมสีดำ แสดงว่าจะต้องมีการตรวจสอบตามตาราง ให้ลากเส้นไปทางตารางด้านซ้ายมือ ก็จะทราบว่าต้องตรวจสอบจุดใดบ้าง และ 4. ปฏิบัติตามข้อ 3 จนครบทุกช่อง ถ้าช่องไหนไม่มีวงกลม ไม่ต้องทำ ให้ทำการตรวจสอบช่องต่อไปแทน ตารางการบำรุงรักษาเครื่องยนต์2จังหวะ การบำรุงรักษาและการปรับแต่ง ควรจะทำตามตารางข้างล่างนี้ เพื่อที่จะรักษาสภาพของรถจักรยานยนต์ ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลา การบำรุงรักษาครั้งแรก มีความจำเป็นไม่ควรละเลย ตารางการบำรุงรักษาเครื่องยนต์4จังหวะ การบำรุงรักษาเครื่องยนต์4จังหวะ มีดังนี้ รายละเอียดการตรวจสอบรถจักรยานยนต์2จังหวะ และ4จังหวะ การตรวจสอบรถจักรยานยนต์2จังหวะ และ4จังหวะ มีดังนี้